คู่นี้เอาสามยกพอนะ มวยน้อยๆ หลังจากคู่นี้เสร็จก็จะเป็น คู่ที่แปดนะเอา เอกพยัคฆ์ บัวสวรรค์มวยไทยเสาเอกขึ้นมารอเลยเสาเอกสิทธิ์ครูเยี่ยม ติดตามมาด้วยเลือดมงคลพบกับชัยมงคลนะ ช้างเผือกตีนเกียวเตรียมตัวรอเลยนะคู่ต่อไปเอกพยัคฆ์เสาเอก คู่ที่เก้าเลือดมงคลพบกับชัยมงคล คู่ที่สิบช้างเผือกพบตีนเกียว
คู่นี้เป็นมวยหญิงคู่
สิบเอ็ด
คู่พิเศษนะครับชกสามยกทุนการศึกษาไปกับ สี่พัน บาท นี่นะครับต้นกล้ารากหญ้ามวยไทย ต้องอย่างนี้นะครับนี่เขาเรียกต้นกล้า หัดมวยตั้งแต่มวยไทยต้องต้องชกขนาดนี้นะครับ ถึงจะสู้ขนาดนี้ยังสู้ต่างชาติไม่ได้ ช่วยกันนะครับหัวหน้ามวยทุกคณะทุกค่าย คู่ต่อไปนะครับ ท่านที่ให้เกียรติมอบพวงมาลัย คือเสี่ยแบงค์ปุ๋ยนินจาการเกษตรนะครับจากเยอประสาท วันนี้ให้ น่ารักสองเยี่ยมนะครับ มือโปรดาวรุ่งดวงใหม่ เป็นตัวแทนมอบพวงมาลัยพร้อมเงินสนับสนุนนะครับปุ๋ยนินจาการเกษตร คู่ต่อไปนะครับเรียนเชิญไว้เลยครับ นักมวยส่งนวมส่งกระจับนะครับเอาอย่าลืมเอามงคลที่มุมไปด้วยมงคล สามยกครับ นี่แหละครับเยาวชนต้นกล้า แม่ ต่อไปจะเป็นเยาวชนทีมจังหวัดทีมช มวยหญิงเนี่ยนะครับ มีตัวเล็กไม่มีด้วย เอาดูกางเกงด้วยกางเกง กางเกงกางเกงอ่ามามัดก่อนอาจารย์กระแสลงไปก่อนนะ
อ่าโอ้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมัดมัดก่อน เสาเอกรวบรวมมา สองพันห้าร้อย เสาเอกสิทธิเยี่ยมรวบรวมมา สองพันห้าร้อย ขึ้นมานั่งข้างบนเลยครับ คู่ต่อไปจะเป็นเสาเอกสิทธิเยี่ยม
เอกพยัคฆ์นะฮะเอกพยัคฆ์บัวสอนมวยไทย
คู่ต่อไปเนี่ยครับได้เสียเลยครับท่านที่ให้เกียรติพวงพวงมาลัยนะครับ เรียนเชิญเสี่ยแบงค์ปุ๋ยนินจาการเกษตร
จากผู้
วันวันนี้มอบให้น่ารักโสบุญเยี่ยมนะครับ อดีตโปรโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยม ดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับมาเป็นตัวแทน
ต่อไปคู่นี้ คู่สี่
แต่เสี่ยแบงค์ติดภารกิจที่ต่างจังหวัดนะครับ
โอ้อ้าวโอ้ย โอ้นี้สี่พันด้วยนะรับรางวัล ผู้ชนะได้รับรางวัลพิเศษเลย น้ำเงินนะน้ำเงิน เอกแพรวพราวสออุทิยิมนะวันนี้ รับรางวัลพิเศษไปที่ สี่พัน บาทเลยนะ เอกพยัคฆ์ เสาเอกแต่งตัวเสร็จขึ้นมาเลย
ขึ้นมาลูกเร็วทำเวลานิดนึงครับคู่นี้ไปกับอ่าเสาเอกมาสองพันห้าเสาเอก
หลังจากคู่เอกพยัคฆ์แล้ว